สวัสดีครับมาพบกับ รัตนบัณฑิตชุด C ครับมาเจอกับชุด A ของเราครับผู้หญิงฟุตซอลหญิงครับ นี่ฮะโอ้โหตุ้ยนุ้ยน่ารักครับเบอร์สิบสองรัตนบัณฑิต
เคลียร์ออกไปได้นะครับทางโรงเรียนวัดลุ่ม
เบอร์สิบก็ตุ้ยนุ้ยฮะ ชุดนี้ต้องบอกว่าชุดตุ้ยนุ้ยครับของรัตนบัณฑิตครับ
เป็นบอล kick in ของรัตนบัณฑิตนะครับ kick in เข้ามาหมอหมา เก็บบอลได้บอลอยู่
แล้วก็ นี่ฮะชุดสี่มี
ที่รัตนบัณฑิตลูกนี้นะครับตัดบอลมาได้อยู่ที่สายป่านเคลียร์ออกไป
มีดีนะครับอ่า ต้องบอกว่าตุ้ยนุ้ยนี่
นะครับต้องการความแน่นอน
น่ารักอะ
นะครับมองหาตัวผู้เล่นจ่ายมาลูกนี้เบอร์สิบสอง
เป็นไงได้ยิงด้วยเบอร์สิบสอง
ไม่เต็มข้อนะครับลูกนี้เก็บบอลได้
โยนยาวๆมาเจ้าเกล
บอลอยู่ที่เจ้าเกลระวังด้วย
มาผู้รักษาประตูหน้าใสครับโยนยาวๆมาอีกครั้ง ขยับมาที่เจ้าเกลแม่เล่นยากแล้วลูกนี้สนามมันแคบครับไม่ใช่ครับน้องเกล
คู่ต่อไปนะครับสิบ
แล้วก็แม่โดนเซฟออกมาได้จากผู้รักษาประตูครับ
ปีโรงเรียนวัดชลอเจอกับสิบปีโรงเรียนวัดลุ่มนะครับ
น้องเทีย
สิบปีวัดชลอเจอกับสิบปีโรงเรียนวัดลุ่มนะครับคู่ต่อไป ต่อจากนี้เลยนะครับ เราจะรันแบบ non-stop เอาลูกนี้ยก
ยกยาวๆมาหานี่ครับน้อง
บอลถึงมะนาวแล้วก็มะนาวในลูกนี้
มะนาวใหญ่โอ้โห
ไม่เป็นไรลูกขอโทษขอโพยกันนะครับ
เพื่อนก็ไม่ได้ตั้งใจครับขามันขวางครับ แล้วก็ลูกนี้แม่ไม่ผ่านครับตุยนุ้ยดักบอลไปได้ครับ ตุยนุ้ยแล้วก็น้อง โอ้โหลั่นครับสายปานโอ้ยกมือไหว้เลยครับ นี่ไม่ลงมาช่วยอีกแล้วครับมะนาวเดินอีกแล้วฮะ น้องมะนาวไม่ลงฮะ โอ้ไปเองก็ลูกนี้เสาสองบีเสาสองบีเอา แม่ชนหลังประตูเข้าครับ
หาประตู
วัดลุ่มเองนะครับน
เล่นได้ครับลูกนี้เป็นลูกเล่นนะครับของรัตนบัณฑิตลูกนี้ระวังด้วยเก็บบอลได้เบอร์สิบสองบอลยังไม่ออกอยู่ที่มะนาวส่งคืนเข้ามา
มาดูกันไปครับลูกนี้ โอ้โหน้องเทียครับประตูแรกของแกมาแล้วเบอร์เก้าครับ
ำโรงเรียนตลาดบางคูรักนะครับ
เนี่ยมีการเปลี่ยนยกชุดครับ
นี้ขึ้นนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
มีการเปลี่ยนยกชุดน้องชายเอมาแล้ว
ลงนะครับน้องเอิญนะครับน้องเอิญ
อ๋อน้องเอิญครับไม่ใช่น้องชายเอมครับน้องเอิญครับ นี่ฮะเจ้าบ้านครับ อืม น้องน้องมุกครับ ไข่มุกบอกเพื่อนยิ้มหวานสดใส ยกยาวมาแล้วก็แต่เคลียร์ออกมาได้ มุมกองอาจจะแคบครับ
โรงเรียนวัชรนะครับน้องเอิญส่งเข้าประกวดพร้อมกับน้องไข่มุกนะครับลงมาในเบอร์เสื้อเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็เบอร์หกลูกนี้เต็มเข้าไป
แล้วก็ไม่ได้ลูกนี้ อืม
นะครับ โดยน้องสแตมนะครับโรงเรียนตลาดบางคุรัก
ชุดนี้นะครับ
ยกยาวๆมาอีกครั้ง
ทั้งสองชนิดกีฬาเลยครับ
นี่สแตมป์เบอร์ยี่สิบสาม
ฟุตบอลแล้วก็ฟุตบอลหญิงนะครับในรุ่น สิบสอง ปีนะครับ
ตัดมาแล้วก็
ตัวแทนไปทั้ง
แก้ปลายนิ้วหรือเปล่า super save ครับมองหน้าเลยบอกปล่อยให้ยิงอีกแล้วมองหน้าเพื่อนครับ
ทักทายมาแล้วนะครับ
โยนยาวๆมาอีกครั้ง
ขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวโยนบอลให้เองเดี๋ยวนี้แล้วนะไม่เก็บบอลได้บอลอยู่ที่น้องสแตมลูกนี้ยกมาไม่ผ่านผู้ประตู
มาแล้วน้องสแตมยกมาแล้วลูกนี้ น้องเอิญนะเคลียร์ลูกนี้
ยังไงโรงเรียนวัดลุ่มนะครับได้คิกอินเข้ามานะครับ เล่นโดยน้องไข่มุกเบอร์หก
ไข่มุก ยกยาวๆมาแล้วก็
ยกมาลูกนี้มาถึงสแตมแต่ตัวกลางไม่มีใครเลย
ตัดมาได้ยกมาอีกทีนึงโอ้โหไข่มุกอะ ไว้สิบขวบเหมือนกันครับไข่มุก
เด็กเล่นลูกข้างเข้ามา
ความหวังใหม่ปีหน้าครับ
สกัดโดยน้องมุกครับน้องไข่มุกครับจาก ท้าทายแล้วลูกนี้
ยกยาวๆมาสำหรับ
ทางบอลลงได้ของเรียนวัชรอเอาละครับ
น้องไข่มุกได้บอลครับ
ลูกนี้ไม่เข้าใจกัน บอลออกไป
เริ่มเล่นมาที่รัตนบัณฑิตครับลูกนี้ประตูเล่นออกมาเส้นข้าง
ว้าว อ่านี่นะครับเจ้าตัวครับยิงเลย
ง่าลูกผ่านหน้าประตูไปครับ
ผู้รักษาประตูลูกเตะมุม
ลูกนี้ยกมา
แล้วก็นี่ท่านสจต้นครับมาแอบถ่ายเด็กๆครับ
ตัวตูเล่นบอลออกมาได้แต่บอลมาอยู่ที่วันใหม่
ไปด้วยเท้าครับแต่น้องวันใหม่ครับจับบอลไม่อยู่
อ้าว
ดูยกออกไปนะครับ น้องไข่มุกเปิดยาวเข้ามาให้น้องเอิญน้องเอิญจับ
ผู้รักษาประตูหน้าใสคนเดิมครับ ยกยาวๆมาถึงมือน้องไอซ์ครับวัยสิบเอ็ดขวบ ยกมาหาเอิร์ดเอิร์ดยกบอลสวยสแตมป์แม่เป็นโอกาสครับกดเลยครับน้องสแตมป์ เราวันใหม่ฮะโอ้โหลูกนี้ ลงไปช่วยกันแล้วเคลียร์ออกง่ายๆครับไม่ต้องเสียดายบอลครับน้องสแตมป์ วัยสิบเอ็ดขวบครับแม่ชุดนี้ สิบเอ็ดขวบสองคนครับ สิบขวบหนึ่งคนครับมาแล้ว นี่ฮะ
ระวังนะครับ
เบอร์สิบครับ
ดวลเกมดวลเกมแบบนี้ระวังนะครับเสียประตูเดียวเลยนะครับ
น้องมาจากโรงเรียนวัดพิกุลเงินครับ นี่ฮะเบอร์สิบลงมาแล้วนี่ฮะหาเป้าแล้วหาเป้าแล้ว ขยับยกบอลมาต้องลงไปช่วยครับลูกนี้ ไข่มุกเคลียร์ออกมาด้านข้างตุ้ยนุ้ยเคลียร์ออกครับรัตนบัณฑิตเบอร์เก้า
บุกอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้หรือสกัดไม่ได้
น่น้องวันใหม่ยังบล็อกออกมาได้ครับลูกนี้ ตัดมาน้องสแตมครับ
มาลงครับมาลง
บอลร่วมเล่นครับ ตัดบอลเบอร์เก้านะครับลูกนี้ยกมาลูกนี้ถึง
ตัวหน้ามีตัดให้แม่ไม่ถึงครับโดนตัดก่อนครับเบอร์สิบครับวันนี้เก็บตัววันแรกสำหรับน้องเบอร์สิบครับเพื่อนเขาเก็บมาแล้วสองสัปดาห์ครับสัปดาห์ที่สอง
ไม่ถึงนะครับ
เนี่ยขยับหาช่องยกแล้วก็แม่เข้ามือหน้าตารอแล้วก็โยนยาวๆออกมานี่ฮะ โยนมาหาสาวๆครับ น้องมุกยกอืม นี่ครับมาดูฮะ น้องไข่มุกดักบอลได้สแตมได้บอลตัวหน้ามีจ่ายแล้วก็ลูกนี้ตัดแล้วก็ยิงโอ้ย
เอาแล้วลูกนี้ยิงลูกนี้
โอ้โหเสียดายครับแม่ น้องสแตมจ่ายสวยครับนี่ฮะ สิบสองปีครับน้องสแตมเพิ่งสิบขวบยกมาแล้วก็ น้องสแตมแม่ ไข่มุก สิบขวบเหมือนกันครับ ยกมาแล้วก็ น้องวันใหม่แล้วก็ไข่มุก ตุยนุ้ยตุยนุ้ยเก้ากับสิบสองดึงบอลสวยครับลูกนี้เคลียร์ออกมาได้ มากล้องมันตกไปหน่อยหลุนกับเด็กๆครับ
บอลครับเริ่มสายประจำครับออกสาย
ไข่มุกยกมาอีกที แม่ไม่ตรงเพื่อนครับ นี่ฮะเบอร์สิบของเราครับ นี่ฮะสิบขวบทั้งคู่ครับ มองแล้วก็ไปแล้วสแตมสแตมมองจ่ายมาใหม่ตรงครับไม่เป็นไรครับ
ลูกนี้บอลไม่ตรงผู้เล่นนะครับ บอลหลุดออกด้านข้างไปเป็นลูกคิกอินของรัตนบัณฑิต
แม่บรรยากาศสนามต้องขอขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนวัชรนะครับ นี่ฮะท่านสจต้นมาแอบถ่ายตรงนี้ฮะท่านสจต้นครับ
ตัดบอลได้ตรงกลางนะปิ้นออกมาด้านหลังนะครับเป็นน้องวันใหม่นะครับสกัดออกไป
มาทุกที่ที่มี ที่มีกีฬาฮะมีกิจกรรมครับ
ยกบอลมาลูกนี้เอ้ยออกเท้าด้วยนะลูกนะ
โอ้โห แม่
ออกบอลเร็วลูกนี้พักบอลได้ของสแตมไม่ผ่านผู้เล่นรัตนบัณฑิตลูกนี้ตัดบอลได้บอลถึงไม่ถึงนะครับ
แต่แจมเอาบอลลงมาครับ น้องเคลียร์ออกมาแล้วก็
บอลสนาม
เนี่ยไข่มุกอะน้องไข่มุกสิบขวบ
ลุ่มลุ่ม
ยกมาอีกทีให้สแตมสแตม
เอาละครับ
แม่
เก็บบอลไว้ไม่ได้
บอลมันกระดอนกระชอกไปหน่อยครับ
คู่ต่อไปนะครับ วัดลุ่มสิบปีเจอกับวัดสลอสิบปีนะครับในรุ่นต่อไป นะครับ
แตะมาง่ายๆครับ มาถึงมือน้องไอซ์ น้องไอซ์โยนยาวๆมาไปถึงเบอร์สิบมา สกิดบอลไม่เปลี่ยนทางครับ เคลียร์คืนกลับมาเหมือนกันครับบอลมาทางไหนไปทางนั้นครับ มาแล้วน้องเนยหรือว่าลิซ่าของทีมเราครับเบอร์สิบห้า
เป็นลูกเล่นนะครับของโรงเรียนวัดลุ่มนะครับโยนบอลไปโยนบอลมานะครับสนามมันสั้นนะครับลูก
น้องเนยมาที่น้องสแตม
สแตมสแตมทำยังไงไม่ถูก
สแตมแม่เขาเข้าเร็วกว่าครับ
ถูกสกัดไว้ได้ของรัตนบัณฑิต
แม่หนุ่มน้อยรัตนบัณฑิตเบอร์สามครับน่ารักด้วยขอผูกรองเท้าก่อน อ่ารองเท้าน่าจะไหลตังครับ ขยับเล่นวันทูแล้วก็ นี่ขอโทษเพื่อนด้วยฮะ มาใหม่ที่วันใหม่ครับ
บอลอยู่ที่น้องวันใหม่
วันใหม่จ่ายให้สแตมบอลมัน
เอาบอลมาให้ขวา
ลึกไปหน่อยฮะ
บอลหลุดไปนะครับเป็นลูก kick in ของรัตนบัณฑิตนะครับได้ kick in เข้าไป
มองขยับหาช่องนี่เบอร์สิบสองตุ้ยนุ้ยโดนเคลียร์ออกมาโดยน้องวันใหม่ วัยสิบเอ็ดขวบ ขยับมาอีกครั้งอะ ลูกนี้ก็หวานเจี๊ยบน้องไอซ์สิบเอ็ดขวบเหมือนกันโยนยาวๆมาแล้วก็โอ้โห ลูกนี้อะ ยังไม่ได้สอนโค้งครับยังไม่ได้สอนโม่งฮะ อ้าวลูกนี้สแตมแม่เกือบส้มหล่นนะจ่ายบอลไม่ได้ดูกันนะ มาอีกทีแล้วก็ดึงก่อนไหม น้องสแตมน้องสแตมแม่ใจแกสู้หน้าดูครับ
รัตนบัณฑิตเอาชัวร์นะครับเขี่ยออกด้านข้างไปเป็นลูกคิกอินของโรงเรียนวัดลุ่ม
ลิซ่าเข้าไปช่วยแล้ว ลิซ่าเบอร์สิบห้า
เอาละลูกนี้เปิดถึง
มาถึงน้องวันใหม่ครับไปสิบเอ็ดขวบยกมาให้เพื่อนตัดที่กลาง
อ่า ตีบอลขึ้นมาใหม่
ตุยหนุ่ยตุยหนุ่ย
ลูกนี้หลุดออกด้านข้าง
แม่ ยิ้มหวานครับยิ้มหวาน นี่ฮะหวานเจี๊ยบมาอีกทีครับมาให้สแตม
เอาละลูกนี้ไม่ได้ตั้งแต่กันนะครับเพื่อนสลับไปแล้วนะครับพักบอลที่หลัง
มองเพื่อนนะจับบอลมาครับ ยกมาอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วมาหาลิซ่าลิซ่าให้สแตม
สูงยาวนะครับชื่อว่าน้องเนยนะน้องเนย
แกชื่อน้องเนยฮะ แต่ดูแกแล้วเหมือนลิซ่า บอลมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันใหม่เคลียร์ออกมายังไม่ถึงนี่ฮะ เอิญเอิญ นี่ฮะน้องเอิญครับหวั่นใจของเราครับ วันใหม่เคลียร์ยกขึ้นมาครับแล้วก็เคลียร์อีกทีฮะ ดูลิซ่าใกล้ๆครับ ขยับมาน้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญดึงดึงแล้วก็น้องเอิญล็อกแล้วก็ยกมา ลูกแรกครับยิงยาวมาผู้รักษาประตูรับสบายสบายครับ โยนมา มาที่นี่มาแล้วน้องเอิญน้องเอิญกด แล้วก็ยิงแล้วก็ <laughs> ปัดออกได้ โอ้ หนุ่มหล่อฮะเจอสาวๆลุมสองครับใจหายแวบ เล่นง่ายๆลิซ่าให้เอิญเอิญโอ้โห จ่ายไม่ตรงตัวครับ ถ้าจ่ายให้น้องเอิญต้องเล่นตรงตัวครับ
รัตนบัณฑิตส่งยาวเข้ามา
หวันใหม่ยกมาอีกครั้งหนึ่ง
ใหม่ครับ ไปโดน
หวันใหม่ให้มาคิดดีครับน้องเอิญนะ
ได้นะครับ
ตัดให้สแตมครับแต่โดนเคลียร์ออกมาได้หวันใหม่มองเพื่อน
ได้ค่ะ
จ่ายง่ายๆมาให้น้องเอิญนะ
จับวัน
น้องเอิญครับเกิดอะไรขึ้น
น้องเอิญบอกว่ายังไม่พร้อมเล่นนะครับ จับกางเกงอยู่กางเกงจะหลุดนะครับ
อ๋อ กางเกงกำลังจะหลุดครับโอ้โหน้องเอิญ
มาสองเดือน
โอ้กางเกงยางหลุดครับ
เนื่องจากไปเข้าค่ายนะครับเข้าแคมป์นะครับทำให้ผอมลงนะครับกางเกงเลยหลวมนะครับคุณครู
ไม่ปรึกษาครูเลย อย่าโดนโดนตกสนาม
คุณเจทำอาหารไม่อร่อยครับ ถามมาม่าเย็นไข่เจียวนะครับ
อ่าเจอ
ตรงนี้บอลอยู่ด้านหน้าแล้วก็ไม่ทำยังไงตีบอลมาทางด้านขวาเก็บบอลได้ไปด้านหน้าแล้วไม่ผ่านสแตมนะครับเป็นลูกบุก ลูกนี้บอลทุกนิดอยู่ยังได้อยู่ลูกยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เล่นต่ออ่า
เอาไหนขายาวครับน้องเนยครับไหนขายาว
มาแล้วครับด่าปุ๊บได้บอลปั๊บครับ
วันนี้
แม่ เบอร์ยี่สิบสองของเราครับแม่เลยไปนู่นเลย
จากโรงเรียนมะเดื่อครับวัดมะเดื่อ
ตีชาเอม ยกมาแล้วก็รับสบายสบายหวานเจี๊ยบ
ถามตัวหวานจริงแบบนี้หวาน
โยนยาวมาอีกครั้งน้องชาเอมเอาบอลลงครับ
ลูกแรงยิงได้ครับยิงเท่าไหร่ยิงมาเลยครับ แต่ลูกง่ายๆอย่ายิงได้
เออปฏิเสธออกไปครับเบอร์สิบครับ
ครับอยู่ตรงไหนนะครับมาเตรียมตัวด้านข้างสนามเลยนะครับ
ตัดบอลมาชาเอมไปแล้วน้องชาเอมน้องชาเอมน้องชาเอมโอ้โหยิงเองเลยอ่ะโอ้โห
เกือบไปแล้ว
ยิ้มหวานเลยครับเบอร์สิบเจ็ดของเราน้องชาเอม
หมดเวลาการแข่งขันครับ
มาแล้วก็
วัดลุ่มเอนะครับชนะ ศึกษาบัณฑิตสี่ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาดู รุ่นสิบปีชายครับ
เชิญเลยนะครับโรงเรียนวัชรอนะครับสิบปีโรงเรียนวัดลุ่มสิบปี
วัดลุ่มเจอวัดชลอครับ
นะครับ